ครับผมนะครับก็นะครับมาลงเป็นประวัติเป็นทำเนียบให้นะครับ นี่เป็นพระผงสมบัติพ่อนะครับ พิมพ์หยดน้ำนะครับ ก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ก็ได้จัดสร้างมานะครับ สองแสน องค์นะครับ ถวายวัดท่าซุง หกหมื่น นะครับ ที่เหลือภายในวัดนะครับ ก็หลวงพ่อก็ นำมาจานออกนะครับ นี่คือจานออก สามร้อย องค์นะครับ ในวาระเสาร์ห้ากันยาอ่าเสาร์ห้านะครับ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นยันอุปัฏฐยะนะครับ แล้วก็สอเสือนี่นะครับ นะครับผม สามร้อย องค์นะครับจำนวนนะครับผมมาลงเป็นประวัติเป็นธรรมเนียบนะครับ ให้แก่แก่ผู้ที่สนใจแล้วก็ผู้ที่ศึกษาภายหลังนะครับ เป็นสมเด็จองค์ปฐมนะครับ พิมพ์หยดน้ำนะครับ สมบัติพ่อนะครับ นี่นะครับผม สามร้อย องค์นะครับ ก็ได้แจกนะครับ แจกในวันงานนะครับ วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ให้แก่ผู้ร่วมงานทุกคนนะครับ นะครับผมอ้างอิงตามนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ